เที่ยวเกาหลี เมืองปูซาน ที่เที่ยวสวยไม่แพ้กรุงโซล หมู่บ้านคัมชอน บ้านเรือนอาคารที่ทาด้วยสีพาสเทล มีการประดับประดาด้วยรูปปูนปั้น และงานศิลป์แบบต่างๆ ทั่วบริเวณ ซงโดสกายวอล์กเป็นสกายวอล์กที่ทอดยาวลงไปในทะเล ตั้งอยู่ริมหาดซงโด เป็นจุดชมวิวทะเลที่สวยงามเป็นอย่างมาก วัดแฮดงยงกุงซา เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่บนเขาริมทะเล ในช่วงเทศกาลปีใหม่นิยมมาชมพระอาทิตย์แรกของปี และไหว้ขอพรพร้อมกับบรรยากาศของเสียงคลื่นทะเล อุทยานยงดูซานที่นี่มีความร่มรื่น เดินเที่ยวถ่ายรูปสวยๆได้เลย ยังมีปูซานทาวเวอร์จุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเมืองปูซานได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย หาดแฮอึนแดหาดที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ และหาดควางอันลีชายหาดรูปพระจันทร์เสี้ยว และยังเป็นมุมถ่ายรูปกับสะพานควางอันอีกด้วย หากสนใจท่องเที่ยวอย่าลืมนึกถึงนัทนารานะคะ